ใครเคยเล่นเกมนี้ไหมครับ รู้ไหมครับว่ามันมีแค่ช่องเดียวที่ทำให้เราชนะได้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันต้องทำยังไง ในเชิงของ game theory เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ solve แล้ว ซึ่งสำหรับเกมนี้เรารู้ว่าคนที่เริ่มก่อนจะชนะตลอดถ้าเขาเล่นแบบ perfect แต่ว่ามันมีแค่ช่องเดียวเลยที่คนที่เริ่มก่อนจะต้องใช้ เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าเขาจะชนะ ซึ่งก็คือช่องตรงกลาง ถ้าคนที่เริ่มก่อนเลือกช่องที่อยู่ทางซ้ายหรือทางขวา เกมนี้จะเสมอตลอด และถ้าเขาเลือกหนึ่งในช่องริมสีอันนี้ เขาก็จะแพ้ตลอด หลักการของการชนะเกมนี้ก็คือ เราต้องบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งลงในช่องที่เขาไม่อยากจะลง อย่างเช่น ในสถานการณ์แบบนี้ ในสถานการณ์นี้ถ้าเราเป็นฝ่ายสีดำเราต้องการช่อง บี สอง หรือไม่ก็ เอฟ สอง เพื่อจะชนะ ซึ่งแน่นอนแถว สอง เป็นเลขคู่ ถ้าเราดูดีๆ เราจะเห็นว่าในทุกช่องมันมีจำนวนตัวเล่นที่เป็นเลขคู่ทั้งหมดเลย ซึ่งแปลว่าในตาต่อไป คนที่เล่นสีขาวจะต้องวางตัวเล่นในช่องที่เป็นเลขคี่ ซึ่งแปลว่าเราสามารถชนะเกมนี้ได้ โดยการทำตามที่ฝั่งตรงข้ามทำตลอดเลย อย่างเช่น ถ้าเขาลง จี หนึ่ง เราก็ลง จี สอง ซึ่งก็กลับมาเป็นสถานการณ์ที่แถวทุกแถวมีจำนวนชิ้นเป็นเลขคู่ ซึ่งในสถานการณ์นี้ฝั่งสีดำจะได้ช่องทุกห้องที่เป็นเลขคู่ และฝั่งสีขาวจะได้ช่องทุกช่องที่เป็นเลขคี่ ซึ่งแปลว่าฝ่ายสีดำก็จะชนะ ซึ่งเขาก็จะชนะต่อเมื่อฝ่ายสีขาวโดนบังคับให้ลงช่อง เอฟ หนึ่ง หรือ บี หนึ่ง key ของมันก็คือเราต้องทำให้ช่องทุกช่องมันเต็ม ยกเว้นช่องที่เราต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามลง วิธีที่เขาแก้เกมนี้ในเชิงของ math ก็คือ เขาได้คิดกฎ เก้า ข้อออกมา ซึ่งบอกเราว่าเราจะบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามลงในช่องที่เราต้องการยังไง ซึ่งกฎ เก้า ข้อนี้เขาพิสูจน์ได้ตามหลักของ math ว่ามันจะทำให้เราชนะได้จริง ๆ ถ้าเรามีกฎแบบนี้แล้ว เราแค่ต้องดูว่าคนที่เริ่มก่อนลงที่ช่องไหนได้บ้าง แล้วก็ดูว่าช่องพวกนี้จะทำให้เกิดอะไรต่อไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเรามีคนสองคนที่เล่นแบบ perfect แน่นอนคนแรกก็จะลงช่องตรงกลาง ในสถานการณ์นั้นคนที่สองก็จะรู้ทันทีว่าเขาได้แพ้แล้ว แต่ช่องที่ดีที่สุดของเขา ช่องที่ทำให้เขาแพ้ช้าที่สุดก็ยังเป็นช่องตรงกลางอยู่ ซึ่งถ้าเราเล่นเกมนี้แบบ perfect ห้าตาแรกก็คือการลงช่องตรงกลาง ห้า ครั้ง ซึ่งถ้าเราเล่นแบบนี้ คนที่เริ่มก่อนจะชนะในตาที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งคือชิ้นเกือบสุดท้ายก่อนที่บอร์ดมันจะเต็มพอดี